สวัสดีจ้า สวัสดียามค่ำคืน ยามกลางคืนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้ตัดยางจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตก ฝนตกแต่ช่วงบ่ายๆ หน้ายางแห้ง ตัดยางไป พ้อเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะนะ ขาวๆ นะ เป็นขาขาวๆ นะจ๊ะ แต่ก็ยังสิบ่เก็บดอกเนาะจ้ะ มื้ออื่นเช้าก็จั่งสิเก็บ เดี๋ยวขอโตไปตัดยางก่อน <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่พงสิจ่มพี่น้อง โอ้ ขาวๆ นะแม่นหมดเลยจ้ะนะ ขาขาวๆ แต่บ่รู้ว่าสิหมู่ใหญ่หมู่น้อยเนาะจ้ะ ยังบ่ทันได้อันนั้น หญ้าก็สิฮกแน่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งสิพาพี่น้องมาเก็บเนาะจ้ะ นี่ โอ้ ดอกนี้สวยมาก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน ดอกนี้สวยมาก โอ้ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นก็จั่งสิมาเก็บเนาะจ้ะ
สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ผมกะสาวก้อยกับมาพ้อเห็ดปวกจิกไว้ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกคนนะจ้า มาพี่น้อง บัดนี้ก็แจ้ง แจ้งแล้วก็พากันมาเก็บเห็ดจ้ะ
มาเก็บยามคืนบ่ไหวครับ
เมื่อคืนนี้ข้าตัดยางเนาะจ้ะ ฟ้าวตัดยาง มาเก็บยามมื้อเช้า นี่ ดอกงามเลย นี่ ดีนะที่ได้มาตัดยางหน่อยเนาะ ถ้าฝนตกบ่ได้มาตัดยางนี่โดยที่ แต่ก็บ่หลายดอก ก็ปืดไว้แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งหมู่มัน อันนี้มันอยู่ติดต้นยาง
ใบปาล์มนี่บ่มีเลยบ่เนาะ
บ่จัก
บ่มี ไก่มายามเช้า พอจะแจ้งมาไก่เขี่ยมุน บางดอกก็มุนครับ
ว้าว พี่น้อง
นี่พี่
สวยขนาด สวยขนาดพี่น้อง ดอกว่าไง แป๊บ
พูนนะครับ
เก็บแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวค่อยไปขูดขาอยู่บ้านนะจ๊ะ
ยุงหลาย
ยุงหลาย ยุงหลาย บ่ไหว ขูดออกจากเนาะ นี่เขาก็อ่อน
โอ้โห เมื่อคืนนี่มันยังบ่บานจังซี่เด้ครับพี่น้อง ยังเป็นจูมอยู่ แล้วคันสิมาเฮ็ดคลิปแต่ยามเมื่อคืนเลยบ่ไหวครับ มันสิบ่ได้ตัดยาง
สวย ไก่ก็ขี้อ่ะพี่น้อง มันอยู่ใกล้เฮือนเพิ่นเนาะ ไก่หลาย หลายคือกันแล้วกับไก่เฮือนก้อย บัดนี้มันมาเขี่ยยามมื้อเช้า มันมาเขี่ย เขี่ยหากิน ขาหักไหม
นี่ดอกนี้ครับพี่น้อง
สวยขนาด กินยาก มันแม่นหยังเลย แต่มันคาฮากไม้ ต้นหลาย เครือหลาย
เห็ดปวกจิก
ดอกงามขนาด ดอกจูมงามขนาด หม่องเคยออกบ่ออกนะเนาะ อันนี้บ่เคยออกจักปี มาออก
บ่เคยออก หม่องเคยออกมันอยู่สามสี่หม่องแล้ว บ่ทันได้เห็นออก ออกก็ออกเทื่อละสองดอก
บ่ออก
มันบ่ยอมออกเป็นหมู่คือตะกี้
หมดแล้ววะนี่ เหยียบได้ไหม
เอาดอกใดก่อน แดดยามเช้าก็แฮงนี่เด้อครับพี่น้อง แจ่มขนาดแดด แดดแจ่มๆ จังซี่ แดดบดน่ะแม่นโลดเด้พี่น้องเอ้ย
แดดบดละฝนโลดเด้
แดดฝนละแม่นน้ำมาโลด
อย่าเพิ่งมาเด้อ ยังบ่ทันได้เก็บยาง
งามขนาด บ่แม่นหมู่แรกสมก ปีนี้จนสิสิ้นปีแล้ว ผมจะได้เก็บเห็ดปวกจิกครับ
คือนั้นน้องเห็นอยู่ สองสี่ห้าดอก
โอ้ ไก่เขี่ยล้ม โอ้ คุณน่ะ
อุ้ย ระวังเหยียบเด้อ เบิ่งไก่เขี่ยล้มพี่น้อง เอานี่ดึงเอาเลย
ไอ้ตัวมันเขี่ยหักนะเก่านะเด้อน้อง มันขามันแข็งๆ
โอ้ย โอ้ ไก่เขี่ย
มันเพียงไก่เขี่ยมันหัก ดอกมันก็บ่ได้บ่เฮ้ย ดอกที่มันเขี่ยหัก งามอยู่ได้ แข็งอยู่ ไหนล่ะ ไหน
อันนี้ก็ได้ ยุง ยุงนะ ขนาดทายากันยุงมาแล้วเนี่ย
เอาบ่อยู่
เยอะเกิน ไม่ใช่เห็ดนะคะ ยุง เยอะเกิน
งามคัก เฮ็ดหยังกินนี่เนาะ แกงบ่
แกง น้องเห็นหน่อไม้อยู่หน่อหนึ่งอยู่ในกอเฮา น้องสิแกงหน่อไม้เลี้ยงน้องจ้ะ พากันปลูกไว้ มันเห็นอยู่หน่อหนึ่ง หน่อบักใหญ่
หน่อส่ำแขนนี่ล่ะพี่น้อง ส่ำแขน
พอดีพอสิแกง
ส่ำแขนเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> หน่อเดียวอีหลีเด้อพี่น้อง ปลูกหน่อไม้ไว้สี่กอ บ่ได้ขึ้นพร้อมกันให้พวกผมพอได้แกงจักเทื่อ
หอยกิน
ขึ้นเทื่อละกอ เทื่อละกอ
หอยกิน
หอยเดือ
หอยทาก
มันต้องหาซื้อมีดปลายแหลมยาวจักดวง
แม่น นี่มันอยากอ่อนพร้อม
คันปลายมันแหลมมันก็สิแทงจึก แทงจึกโลดนะ อันนี้มัน มีดมันดวงไง มันแทงบ่ค่อยอยากลง ต้องซื้อปลายแหลมยาวนะ
ดอกสุดท้ายแล้วบ่นี่ ดอกสุดท้ายแล้วบ่
แม่นบ่นั่น ดอกเดียวพี่น้อง ดอกเดียวครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
นี่ถึงหมู่ไม่ใหญ่แต่สวย นี่พี่น้อง หมู่บ่ใหญ่แต่ก็งามอยู่เนาะครับเนาะ
ได้พอแกงครึ่งตะกร้าไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ
ใส่หน่อไม้
มา บัดนี้กะก้อยกะสิพากันไปเก็บยางจ้ะพี่น้อง เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยกะสิได้ลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ